อะไรเหรอ
เออ
ไปอัดได้แค่ยี่สิบสองนาทีเองอ่ะได้เกมเดียว
ก็ลบไฟล์คลิปอื่นทิ้ง ลบแอป ลบ Facebook ทิ้งก่อน ลบเกมทิ้งก่อน ค่อยกลับไปโหลดบ้าน
สดๆนะ
กูจะแพ้ไม่ได้ กูต้องช็อตกันดีๆ
วันนี้เป็นการเจอกันระหว่าง Shadow Paladin เพิ่งเปิด ซี พี กับ Pale Moon เพิ่งเปิด ซี พี เหมือนกัน
เปิดพร้อมกันเมื่อกี้ อัดแล้วเหรอ
อ่ะแล้ว
คุณรอผม ดี ซี ไอ ได้เหรอ คนในคลิปอะฮะ
เร่ง speed ไงตอนนี้นะครับภาคเหนือนะครับโรงเรียนผมทำการเลื่อนเปิดเทอมเลยยังไม่ได้เปิดเทอมนะตอนนี้เราจะใช้ชีวิตชีวิตไปเรื่อยๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆกับชีวิต
เรียนออนไลน์ไปเรื่อยๆ
ติดเต้นลีลาศออนไลน์อ่ะ
เคารพธงชาติออนไลน์ไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวงานแข่งเราจะทำการใส่ชุดนักเรียนมาแข่งนะครับเพื่อทำการเพิ่ม stack
ในการที่เราจะฉลาดขึ้น
จั่ว จั่วขึ้น string ขึ้นอีเหี้ยลมแรงจังเลยเราทำการใช้
การปะทะกันของสองยักษ์ใหญ่
fidget spinner ในการทอลูกเต๋านะครับ
คู่ขี้เหี้ยอะไรเนี่ยเราลูกเต๋าแบบกว่าจะได้กว่าจะได้เล่นแต่ละที set up กันนานเหลือเกิน
ไม่ต้องห่วงครับเราลงแค่คลิปเดียวอยู่แล้วขี้แล้วกันนะโอเคฉันเริ่มก่อนสามใบ
ใบเดียว
อาจจะเล่นเออเออแล้วนะครับอย่ามาว่ากันเลย
ผมไม่ได้จับเด็กนี้มาเกือบครึ่งปีแล้วนะครับ
คนเรานั้น สองเดือนเลยสัตว์
สองเดือนที่อะไรผมจับไม่ถึงตาวะนะ จับได้สองตา ผมอาจจะลำผิดบ้างอะไรบ้างอย่าด่านะครับ เพราะว่าลืมวิธีเล่นแล้ว
ได้จั่ว ลืมแบบลืมไปเลยได้ได้จั่วแล้วก็พังเอ้ยนี้อะไรเนี่ย
เชี่ยเลย
อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะมือเราตะวัน
เฮ้ย ผิดใบเฮ้ยนี่นี่เพื่อนเพื่อนเหมือนกันละเบอร์เจอเข้า
เชี่ยแม่งอายอะไรดีไรอะแล้วก็สกิลทิ้งมาหนึ่งได้บวกหนึ่งมาเถอะอ่ะตีไป
เท่าไหร่
หมื่นเดียวสองได้
เข้าเกียร์ซิตนี่นะครับมันเป็นอย่างนี้นะครับ เด็กของธนายุทธโอ๊ย
เอาจะไปแปดทิ้งกันทีเดียว
เมื่อเข้าสู่สนามดูการ์ดสองใบบนสุด นี่มีนะอันนี้อะไรอ่ะ อ๋ออันนี้อันนี้ที
ที่ ทีที
จี เอส ดูการ์ดสองใบบนสุดจากกองการ์ดนั่นหนึ่งใบเข้าโซ่ด้านหนึ่งใบไว้ใต้กองการ์ด เจอเข้า
มันไม่มาให้แดมกูเล่นเลยไอ้บ้าเอ้ย ก็พันมา จะเป็นสิบเอ็ด
ฮิต
โอเค ก็พันไป ผ่านจ้า เปิด Excel แล้ว
เทคเมื่อเข้าสู่สนามเผ่าวอลเกอร์ลอยวอลเกอร์ลอยตัว วอลเกอร์ลอยบวกห้าพัน เทคเมื่อเข้าสู่สนามก่อน จากบนมือนี่หว่าเวน ท้าย มันบูทไม่ได้ใช่ไหมตอนนั้น
Excel บูนไม่ได้
หมื่นสี่สองหมื่นสี่แวน
เห็นมันจะเราอะ ตามเข้ามา
บูทโซชาร์จหนึ่ง เทค
มันคงไม่มีไอ้นั่นใช่ป่าวะ
สองคอจากโซ่สาม
มาแล้วถ้าเล่นสุดแหวกแนวของธนายุส
เทคตัวนี้เห็นนี่โดดนะ ตัวนี้เบี่ยงตัวนี้เข้า เพื่ออะไรวะเนี่ย ตัวนี้มาโดดตาม
อันไหนกลับมั่ง
ตัวนี้เห็นตัวนี้ ไม่ได้กลับเอ้ยกลับทุกตัวจั่ว
กลับไม่ได้กลับทุกตัว
กลับทุกตัว
กลับทุกตัว
เทคตัวนี้ไม่ถูกชาร์จ
เอ็ดอาร์เอ็ดอาร์เลยทีเดียวนะจังหวะนี้
เล็บกูเนี่ยโดนนะ
ไม่ต่างกันหรอก
โดนตัดเล็บละ
เดี๋ยวโดนครูตีมือใช่ไหม เข้ามาตีไม่ผิดเลย ไม่ได้จ้ะ
เมื่อกี้จั่วเนาะ
จบแล้ว
แตนเข้าข้าง ขี้เข้าข้างขี้แวนเข้าข้าง อยู่ไปไหนจ้า
คิดว่าพลังยืนสองหก
หมื่นแปดเมื่อกี้บวกคีไปอีกหนึ่ง แล้วก็บวกสแตนไปอีกหนึ่งบวกไปหมื่นห้าหมื่นแปดสองหมื่นสามสองหมื่นแปด
เอ็นนะ จ้ะ
ตัวนี้คอมันด้วยความสามารถของตัวเอง ตัวเทิร์นเข้าโซตัวนี้คอมจากแฮร์รี่
อ่านนะ อ่านนะ อ่า ไป
แค่ได้ก็ ตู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  กาดได้กาดได้เอฟเฟกต์แล้วมั้ง
อ่าจีการเดียน
อย่างเดียว
อ่า กับถ้าเทคจีการเดียนเสกพีจีมากายก็ทำได้เหมือนกัน ข้อหนึ่งตะเกียว เสกใครดี อ่าชี้อยากลืมไปก็ใส่ไปเดียวดีกว่า ไปแกจังใส่ไปเดียว อ่า ต้องการเสกไอ้นี่กันบวกสามพันบวกสามพัน มีช่วงสามนะ คุณอาจจะได้ยินเสียงป้าป้าเข้ามาหนึ่ง
หยังหยัง
อย่าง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 สามสามนะแล้วก็อ่า
หยัง
คิวดิโบก่อนแล้วก็ไง อ่าลงในมาสกิลในมา
นี่
ลิสเสกตัวห้าพันต่ำกว่า
โคตรเก่งเลยอะโดนลิมิตไหมอนาคต
โดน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 ค้นหาการ์ดที่มีพลังห้าพันจากกองของคุณไม่เกินหนึ่งใบไอ้เหี้ย
ตอนนี้ยังใช่ไหม
อ่ามันจะโดนแบนตอนที่อ่าแฟนทอมบัตเตอร์มา แฟนทอมบัตเตอร์มา เพราะว่ามันจะมีสกิลสิกเอาจำไรเกียร์สองได้
แล้วถ้าวัตเตอร์คือตัวไหนวะ
อ่าอย่าอย่าสายลูอาร์ตใหม่อ่ะ เอาง่ายเลย
ร้านสายใหม่
อ่าล้อสายใหม่ จะลงตอน
นาน
เออประมาณปีสองปี ลงเนาะ แล้วก็ อ่า ลง
โอ้ full art ครับทุกคน
ไม่ได้บวกสามพันนะ แล้วก็ อ่า battle หนึ่งได้ไหม battle เลยกัน
ค่าไหนแรง
อันนี้อะไร
พี จี
อ่า
เทคเมื่อกาดเสร็จ โซออกหนึ่ง คอการ์ดเกต คอการ์ดเกตสองจะโซ เทคตัวนี้
จะชาร์จ
ชาร์จหนึ่ง คอหนึ่งโดดตาม ยัด จั่ว ชาร์จ
กัดได้ไหมวะ
สองขีไม่กัด
จุดหนึ่งไหม
กัดไม่ได้
ไม่ได้เนาะ
กัดไม่ได้
คิดว่าพังเดียว ตามพังเดียว
ตาย
จบแล้วครับกับ เกมนี้นะครับ ของพวกเราไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือเปล่า โอเคสองสามได้นะครับ ตอนนี้เหลือสิบนาที ไปครับ ตอนนี้เราก็จะยาวไปนะครับ
อ่ะต่อ
ตอนนี้นะครับเพื่อนผมในการเรียกให้เข้าชุมนุมนะครับ แต่ก็ช่างมันเถอะนะครับ ผมเขียนลงไม่ใช่เขียนเข้านะครับ
ชมรมอะไรครับ
เตรียม อ่า เตรียมสอบเอ็นครับ